กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องชอบเรื่องนี้แน่นอน เพราะทุกวันที่ 1 และ 16 เป็นวันที่หลายๆคนรอคอย กับการออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นธรรมดาที่จะมีทั้งคนดวงเฮง ซื้อเลขอะไรก็ถูก และคนที่ซื้อถูกบ้างผิดบ้าง แต่คนที่น่าจะช้ำใจที่สุด ก็คงเป็นคนที่ซื้อแล้วเลขเฉียดไปเฉียดมาไม่ถูกสักที มาดูวิธีแก้ดวงแก้เคล็ดกันค่ะ ว่าต้องทำอย่างไร แก้เคล็ดซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมา เชื่อว่าวิธีนี้ที่จะช่วยแก้ดวง คือให้ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้าน แต่ถ้าหากที่บ้านไม่มีหิ้งพระ ก็สามารถทำความสะอาดสร้อยพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาอยู่ และสวดอิติปิโสมากกว่าอายุ1จบ จากนั้นจึงต่อด้วยคาถาเงินล้านติดต่อกัน9คืน ลองทำกันดูนะคะ เพราะมีคนทำแบบนี้เคยถูกมาแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นที่กล่าวมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากชอบเรื่องราวที่ทีมงานจัดหามาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ